สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลและ thailand.com พามาชมวิลล่า 5 ห้องนอนนะครับ ที่อยู่ในสนามกอล์ฟวิวสนามกอล์ฟเลยครับผม แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้ฮะ มีสนามหญ้าลานกว้างๆและด้านหลังนะครับเป็นหลังเล็กแต่ว่านี้เราไม่ได้ ขายจะขายร่วมก็ได้หรือจะขายแยกก็ได้ แต่หลังเล็กก็น่าสนใจสำหรับคนที่มา 3 ท่านนะครับ หรือเด็กๆอย่างครับมาตีกอล์ฟมาดูอะไรตรงนี้ก็ราคาไม่แพงครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับผมตรงนี้ครับเป็นสนามกอล์ฟ เป็นสนามกอล์ฟที่เห็นแบบ take view บรรยากาศดีๆ เห็นวิวเขานะครับ สนามกอล์ฟที่เราอยู่คือ Royal Hill Golf นครนายกนะครับผม นะครับตรงนี้จะเป็นลานกว้างๆนะครับผม วิวห้องรับแขกก็ take view สนามกอล์ฟกับห้องนอนได้เช่นกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างบนกัน นะครับ นะครับผม เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูด้านในกันครับ นี่ครับเลี้ยวลงมาตรงนี้ครับเข้ามาตรงนี้มีที่จอดรถนะครับสองคันมีในร่มด้วยนะครับผมแล้วตอนเดินขึ้นมาเราจะแอดมินพาดูบ้านหลังนี้5ห้องนอนนะครับผม เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นวิวขวามือเนี่ยครับขวามือก็เป็นวิวสนามกอล์ฟนะครับผม เครื่องเสียงมีคาราโอเกะชุดใหญ่ใครเล่นเครื่องเสียงยี่ห้อนี้น่าจะทราบดีนะครับ NAD นะครับผมวันนี้ให้เสียงแบบนุ่มนวลแต่ต่อคาราโอเกะไม่ได้นะครับ ห้องนอนห้องแรกเดี๋ยวแอดมินพาดูนี้ก่อนเนาะห้องนอนห้องแรกก็จะเป็นห้องนอนที่เปิดม่านออกมาทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นวิวสนามกอล์ฟเหมือนกันเหมือนห้องรับแขกเมื่อสักครู่เนี่ยครับจะเป็นวิวสนามกอล์ฟอย่างนี้เลย นะครับตรงนี้เป็นที่นอนเสริมมีห้องน้ำในตัว นะฮะตรงนี้มีเครื่องฟอกอากาศให้ตัวเล็กตัวหนึ่งด้วยครับห้องน้ำก็จะเป็นห้องแรกจะเป็นแบบนี้ครับผม มีพัดลมให้ นะครับมีทีวีให้นะครับอินเทอร์เน็ตมีให้อยู่แล้วครับผมตรงนี้จะเป็นโต๊ะทานข้าวแล้วก็เป็นครัวเล็กที่สำคัญตรงนี้มีเปียโนด้วยนะครับมีเปียโนด้วยใครเล่นดนตรีที่นี่เหมาะคนชอบดนตรีมากๆเลยเพราะเครื่องเสียง NAD เปียโนเนี่ย ค่อนข้าง work มากเลยและอีกห้องหนึ่งครับผมวันนี้เป็นห้องเตียงขนาด3ฟุตและ5ฟุตนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแยกออกมาเป็นห้องเตียงขนาด 6 ฟุตอีกชุดหนึ่งนะครับผมตรงนี้เป็นอีกห้องหนึ่งซึ่งใช้ห้องน้ำร่วมกันนะครับ ซึ่งใช้ห้องน้ำร่วมกับตรงนี้ ซึ่งใช้ห้องน้ำร่วมกับตรงนี้ครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นวิวเหมือนกันครับเป็นวิวสนามกอล์ฟเป็นวิวกรีนเลยนะครับผมเป็นประตู connection กันสำหรับห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูอีก2ห้องนอนกันครับ ก่อนไปตรงนี้นะครับมี เตาหมูกระทะอะไรแก้วไวน์ค่อนข้างพร้อมแล้วตรงนี้เป็นวิวธรรมชาติมี terrace มีเก้าอี้นะครับ lazy ให้นิดหนึ่งแล้วตรงนี้จะเป็นครัวไทยครัวไทยจะอยู่ด้านบนนะครับผมแต่ว่าทำแบบ outdoor เลยนะครับค่อนข้างใช้งานง่ายครับ ต่อจากนี้นะครับ ก็จะเป็น อันนี้ห้องเก็บของขออภัยครับผมแล้วก็ต่อไปนี้ห้องนี้ครับห้องนี้จะเป็นห้องนอนอีก2ห้องเท่ากับ1 2 3แล้วก็ห้องนอนห้องที่4ครับผมเป็นเตียง6ฟุตเหมือนกัน นะครับเตียง6ฟุตห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมฝักบัวอยู่ด้านนี้ครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องนะครับส่วนห้องนอนห้องสุดท้ายจะอยู่ซ้อนอยู่ข้างในห้องนอนห้องนี้เหมือนกันจะเดินออกไปทางนี้ครับ ใช้เตียงขนาด6ฟุตเหมือนกันครับ ที่นี่จะโปร่งๆโล่งๆนะครับธรรมชาตินิดนึงนะครับแล้วตรงนี้ออกมาก็จะเป็น terrace เรียงกันทั้งสองห้องเป็นวิวธรรมชาติสุดๆเลยฮะ นี่ครับห้องน้ำจะใช้ห้องนี้ด้วยห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นเช่นกันเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างครับว่า terrace เป็นยังไงบ้าง นี่ครับ เราลงมาแล้วครับเราลงตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถในร่มนะครับผมแล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็นโซนรับ อากาศธรรมชาติใครอยากชิลๆด้านนอกนะครับก็จะมีตรงนี้ครับเป็นโต๊ะไม้ยาวอย่างนี้เลยครับอยู่ในร่มทั้งวันเลยครับผมมีตู้เย็นให้นะครับมีห้องน้ำมีตรงนี้มีห้องน้ำมีตู้เย็นมีที่ซักล้างจานให้ด้วยนะครับหากใครต้องการใช้ส่วนห้องด้านซ้ายมือตรงนี้จะไม่อนุญาตให้ใช้นะครับด้านห้องด้านนี้แต่จะเป็นวิวตัวนี้ก็จะเป็นชุดโซฟารับอากาศรับวิวอย่างนี้ครับสามารถมาเนี่ยครับนั่งด้านนี้เรามองเห็นสนามกอล์ฟได้ด้วยนะครับแล้ววันนี้อากาศก็ดีมีพัดลม เนี่ยครับชิลๆเลยครับผม ส่วนเด็กๆนะครับเด็กๆจะมีตรงนี้ครับผมเด็กๆจะมีของเล่นนิดนึง นะครับ นี่ตรงนี้ก็สามารถเป็นลานที่สามารถมาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นลานที่สามารถมาใช้ได้เหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็นลานแบบแคมปิ้งรับอากาศสูดบรรยากาศธรรมชาติมีโต๊ะเตรียมอาหารแล้วตรงนี้ของเด็กๆครับก็จะมีที่เล่นนิดนึงสไลเดอร์ของเด็กๆนิดนึงครับผม หากใครสนใจนะครับติดต่อเว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ .com ได้เลยนะครับผมมาพักผ่อนบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นห่างจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงกว่าเท่านั้นครับสนใจสอบถามรายละเอียดราคาวันว่างได้ที่นี่เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ .com ได้เลยนะครับสวัสดีครับ